ครับผม พบกับเรา ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีควานคัน
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณตาคุณยาย สวัสดีตอนเช้าๆ
ที่ตอนเช้า
สวัสดีพลควานเบนซ์พลทหารต้าเนื้อตัดผม
วันนี้มากับทหารครับวันนี้
มากับทหารต้านะครับ
ใช่ครับทหารมาฝึกอองครับ
ดู ดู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 ซูมดูหน่อย โอ้
โอ้เน่เน่เน่อาเต็มไอ้แกอ่อน
ตัวใหญ่ด้วยนะครับ ตัวสูงนี่
ไปขันเรามาฝึกงาน
อาเต็มแกอ่อนเสียบ ปไปเอ็ดใจจุกงัวละอ่อนเลย
หุ่นนี่ได้เลยนะครับคุณควานต้านี่ได้เลย
ไปขันพามาฝึกงานบ่
ก็วันนี้เรามา อัปเดต อาการตกมันของคุณตาทองใบนะครับ เป็นยังไงคุณตา คุณตากับคุณตา
แล้วก็เป็นบ้านั่นแหละ
<laughs>
เป็นบ้าไปทุกวัน แต่ว่ามีลูกหลานมาช่วยเยอะ
อ๋อครับผม
ก็สบายใจ ก็ไม่เป็นไร
นี่ครับ
ถอย
ก็นี่คือเขารู้หน้าที่แล้วนะครับนี่
ไป
สั่งถอยถอยก็ถอย
ถอย
ถอยแบบตั้งๆถอยไม่ใช่อะไรครับถอยแบบตั้งๆนะครับ
ถอย ถอยแบบไม่พอใจถอย
ใช่ครับ เหมือนโดนบังคับประมาณนั้นนะครับ
เดินไป
ดูนะครับ เป็นไงควานขัน เยอะ
เดิน เดินไป ถอยไป
เอาควานต้า
ไม่เข้าหรอก
พลทหารต้า
ผมงอขาดอยู่
ดูนะครับ ก็ต้อง โอ้ ทำไมขี้อยู่ที่สมรภูมิเถอะ เขตห่วงห้ามนั่นน่ะ
เดินไปดิเดิน
ดูนะครับ
เออฮะ
มองอีกว่างขี้วอมองทางนี้ไปเลย ฮะ
เก่งแล้วเก่งแล้ว เก่งแล้วเก่งแล้ว
เอา
กัดนะ ไอ้ตกล็อกกันมองเนาะ
เอ็น
ก็
ด้วย
วันนี้เหมือนทีท่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
แต่คนเดียวก็มาเลยแหละเนาะ
ครับผม ก็ดูนะครับค่อยกระซับแล้ว นี่ครับอาการอย่างนี้นี่ เขาเรียกว่าเหมือนมีอารมณ์ สถานการณ์ตึงเครียดนะครับเนี่ยตอนนี้ ดู สีหน้าแววตาของคุณตาทองใบนะครับ เรามาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า ก็มีอยู่หลายท่านเลยนะครับ ก็ภาพที่เห็นนี้เราไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายช้างนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็เรา เก็บมูลนะครับเก็บมูลเพราะว่า ถ้าไม่เก็บนี่มันจะ ทำเหมือน เรียกว่าเชื้อรานะครับเชื้อราเราต้องเก็บทุกวันนะครับ ก็อันไหนที่เราเก็บได้เราก็เก็บ อันไหนที่เราเก็บไม่ได้นี่ เราก็ไม่เก็บนะครับไม่ฝืนนะครับ ก็ดูวันนี้เหมือนสถานการณ์ ตึงเครียดพอประมาณนะครับ ก็นี่มาลุ้นกันนะครับ FC มาลุ้นกันว่า วันนี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่ดูแล้ว นี่ เหมือน ลุ้นครับลุ้นครับวันนี้ แล้วก็คุณตาก็จะจกจ้องจ้องกวาด ควานขันก็ ค่อยเฝ้าระวังให้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ คือเสียงนี่ คือคุณตาลุน จะเตือน ครูไว้ตลอดนะครับ ครูไว้ตลอด ครับ อันนี้นี่พร้อมแล้วนะครับนี่ พร้อมจะออกมาแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับ ดู โอ้ ดูนะครับ จะยกชนเสาแล้วควานขัน <laughs> จะชนเสาแล้ว อ่ะวันนี้เรามาให้กำลังใจ คุณตาลุนควานขันควานเบ้นควานต้านะครับ พลทหารต้า ดูนะครับ นี่ดู สีหน้าแววตา ชัดเจนนะครับนี่ ชัดเจนนี่คือพร้อมจะออกมาทุกเมื่อนะครับ พร้อมจะออกมาทุกเมื่อนะครับ เขาเรียกว่าห้ามเผลอ ห้ามเผลอเด็ดขาดเลยนะครับ ก็พูดถึงนะ เราไม่กวาดก็ได้นะครับ เราไม่กวาดก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าเราปล่อยไว้นานๆ มันจะเป็น หมักหมมเป็นเชื้อรา ก็คือตรงนี้คือ ช้างตกมันนี่ มันจะมีกลิ่นเหม็นนะครับ กลิ่นเหม็นมากเลยนะครับถ้าเราไม่กวาดนี่โอ้ จะส่งกลิ่นเหม็น ทั่วบริเวณเลยนะครับ ก็ตรงนี้คือ เขาเรียกว่า เขตชุมชนด้วยนะครับก็ อยู่ใจกลางเลยนะครับใจกลางของศูนย์คดนะครับ ก็ถ้าเรา ก็ต้องเก็บทุกวันนะครับถ้าเราเก็บ รู้เลยนะครับรู้เลยใช่ไหมควานขัน รู้เลยว่าจะออกมานี่ก็ออกมาตามเลย
เราดูแต่เราเดินออก
ใช่ครับ
เราเดินออกเขาตามมาเลย
ดูนะครับ
ถ้าเราไม่ระวังเขาก็วิ่งมาเลยนะ
ถ้าเราวิ่งเขาวิ่งเหมือนกันนะใช่ครับ
เดินต้องเดินมีเชิงเดินออกมา
เดินก็ต้องถอยแบบมี สุขุมหน่อย ถอยแบบมีเขาเรียกว่าตาต้องจ้องด้วย ตาต้องมองด้วย
ข้างหลัง
ต้องมองไม่ใช่ว่าเดินก็เดินออกมาเลย เราต้องชำเลืองด้วย
เฮ้ยไอ้
เราต้องชำเลืองดูด้วย
แล้วมันยิงแล้ว
<laughs> ดูนะครับ
เป็นไร
นี่คือเราจะมากวาดอีกฝั่งหนึ่ง
เดินไปถอยถอยถอย ถอย ถอย
แต่รู้สึกว่า อ้วนเนาะยังอ้วนอยู่นะ
อุ้ยมันมีลงตัว เยอะ
รู้สึกว่าอ้วนมากเลยนะครับ
เดินไป
ก็เขาเรียกว่าดูเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ ว่าการเข้าเก็บมูลช้างตกมันนี่ ต้องใช้คนกี่คน เพราะอะไรเราถึงเก็บนะครับ ก็เราไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายช้างนะครับ นอกจากจะมีเหตุฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ ถ้ามีเหตุฉุกเฉินนี่เราก็ต้องมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ
แต่เราไปทำเขา เราก็ตายสิ เราต้องป้องกันตัว
ก็ต้องมี ปรามบ้างเล็กน้อย
ปลอดภัยวันนี้ ดูลองทำ
ทางปลอดภัยไม่ใช่ว่าช้างแสนรู้
ก็ไรทีลองก็รอที่หน่อยนะ
เวลาตกมันแล้ว
โอนประมาณตัว ไม่แน่ไม่แล้วเกาเล่า
<laughs> เป็นไงควานขันทุกวันนี้
ก็เป็นบางวันบางวันนี้ก้าวร้าวมากมากจนเรากลัว แต่วันนี้ถือว่าเขาดีหน่อย
นิ่งหน่อย
ดียังไงเห็นคนเยอะเนาะ
<laughs> สุดท้ายเห็นคนเยอะ
แต่คนเดียวก็ยังว่าแหละ
แต่บางวันนี้ไม่ได้เลย บางวันแค่เราจะเดินผ่านยังไม่ได้
แค่ผ่านอย่างนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ วันก่อนนะตอนไหนวันก่อนนี้ไม่นิ่งอยู่ไม่นิ่งเลย
เป็นไงครับ ดิ้นเลยเดินไป
ต้องกระโดดตึกตักตึกตักอย่างเดียวเตรียมตัวจะกระโดดเลย
อ๋อ
เตรียมตัว
ออกมาขนาดนี้แทงเสาแล้วจัด
คือเขากระวนกระวาย
มันถือว่าพอเรากวาดเสร็จอะไรเสร็จเดินออกมานี่มาแทงเสาอยู่
เหมือนปวดสมองประมาณนั้นแหละครับ
เอางามาค้ำเสานี้เลย
แสดงว่าเขาปวดหัวแรง
ถ้าคนเดียวก็ มาเลยแหละเนาะแต่มันหลายคนทีนี้พอกวาดเสร็จถึง คนเดินออกไปนู้นเอางามาค้ำเสานี้เลย
พูดถึงช้างตกมันนะครับ มัดโซ่ขนาดนี้ก็ถือว่ายาวแล้วนะครับ
ยาวมาก
ถ้าเรามัดยาวกว่านี้นี่ไม่ได้นะครับ เพราะช้างตกมันเขาเรียกว่า
โอ้ ก็ไม่สั้นเด้อ 3เมตรเด้อ
ช้างบ้านเรา ไม่เหมือนช้างทางอื่นนะครับ
มัด3 เมตร
เวลาตกมันนี่ ทางอื่นนี่เขาจะปล่อยโซ่ยาว แล้วคือเขามีลำธาร มีแม่น้ำ เขาก็ปล่อยได้นะครับแต่ว่าของเรานี่เป็นเขตชุมชนนะครับ
ไอ้ไหนมัน
ส่วนมากเลยช้างตกมันนี่ จะเล่นโซ่นะครับ
จะอยู่ในเขตชุมชนอย่างนี้ปล่อยผูกยาวอย่างนี้ไม่ได้ดอก
ช้างบ้านเราช้างหมู่บ้านของเรานี่ถ้าว่าโซ่ยาวนี่ส่วนมากเขาจะเล่นโซ่นะครับ แล้วก็สำคัญเลยคือโซ่ยาวนี่คือ ควานนี่จะเป็นอันตรายต่อควาน
ไม่ปลอดภัย
นอกจากจะมัด อยู่กับสระหรืออยู่กับลำธารประมาณนั้นนะครับคือเรา ก็ไม่ต้องเข้าคือเราปล่อยไว้เลย
เห็นไอ้หนุ่มไหม
มัดโซ่ยาวๆไว้เลย
เห็นไอ้หนุ่มไหมล่ะ ยาวหรือสั้น
แต่ช้างงายาวขนาดนี้นี่ ส่วนมากเขาก็มัดอยู่ในบ้านนะครับปล่อยให้ตกมันอยู่ในบ้านถ้าไปปล่อยแถว
ผูกไว้อะ
แถวสระแถวป่านี่ก็ไม่ได้อีกนะครับนี่ก็จะเป็นอันตรายกับตัวช้างอีกนะครับ
เฮ้ย
นะ ก็ วันนี้มารุ้นกันนะครับ มาให้กำลังใจควานขันควานต้าแล้วก็คุณตา
ให้กำลังใจก็ดีแล้วมีคนมาเยอะ
ลุนนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับก็อย่าลืม ติดตาม ช่องอะไรคุณตาช่อง
ปูรุ่น
ปูลุน คุณตาทองใบ ด้วยนะครับแล้วก็เป๊ปซี่แฟมิลี่ไฟเบนแฟมิลี่ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับสวัสดีครับคุณตา
ครับ
สวัสดีครับควานขันสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ